สวัสดียามบ่ายค่ะ ทุกคนคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บชาแนลคนกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายนะคะ ทุกคนป้าจุ๊บออกมานั่งเล่นเนาะ กินขนมไปด้วยแหละจ้าทุกคนแต่ว่าขนมหมดแล้ว นึกขึ้นได้ก็เลยในช่วงนี้เราพักเนาะป้าจุ๊บเพิ่งรีดผ้าเสร็จค่ะ ช่วงบ่ายช่วงเช้าทีหนึ่งและรอบหนึ่งและรอบบ่ายรีดอีกทีหนึ่งแต่ว่ายังเหลืออยู่ 2-3 ชิ้นยังไม่เสร็จซะทีเดียวค่ะ แต่ว่าพักยกก่อน นึกขึ้นได้เลย เอากาแฟมาจิบหน่อยนึงแล้วก็ขนมกับกาแฟน่ะหมดไปแล้วค่ะ ทุกคนคะ ก็เลยเดี๋ยวนั่งเล่าเรื่องราวที่พูดค้างไว้เมื่อวานให้ฟังดีกว่า เรื่องที่ป้าจุ๊บว่าโดนสกัดดาวรุ่งนะคะ หมายถึงว่าป้าจุ๊บเริ่มมีฝรั่งเข้ามาคุยด้วยเนาะที่เมื่อวานเล่าให้ฟังว่า พอเราเริ่มจะมีฝรั่ง พอเพื่อนๆรู้ ญาติพี่น้องรู้ว่าเราจะมีฝรั่งเนาะยังไม่ทันไรเลยค่ะ ทุกคนคะมายืมเงินแล้ว ดูที่เนี่ย มันก็คงจะจริงอย่างที่หลายๆคนพูดแหละเนาะจ้องแต่จะยืมเงินกันเนี่ยมันก็จะทำให้วิมานที่เราวาดฝันไว้นะมันก็จะเริ่มแบบเค้าลางก็เริ่มจะแบบหายไปทีละนิดละหน่อยเนาะไอ้ความกระตือรือร้นในการที่เราอยากจะไปโน่นนี่นั่นน่ะอยากจะไปอยู่เมืองนอกมันก็หดหายไปนะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยน่ะมายืมเงินกันแล้วเขาจะรู้ไหมน่ะจะรู้กันไหมน่ะว่ากว่าเขาจะมาเจอได้มาเจอฝรั่งหรือว่ากว่าเมียฝรั่งแต่ละคนเขาจะสุขสบายได้เนี่ยเขาต้องลำบากขนาดไหนทุกข์ใจขนาดไหนแล้วก็ต้องสู้ขนาดไหนกว่าเขาจะสุขสบายได้เนาะบางคนนะคะทุกคนแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสุขสบายบางคนลำบากโจนค่ะจะรู้ไหมนะว่าบางทีเมียฝรั่งลำบากก็มีบางคนลำบากก็มีจะรู้ไหมจะคิดแต่ว่าเขามีผัวฝรั่งแล้วมีสามีฝรั่งแล้วจะร่ำจะรวยน่ะทำไมถึงได้คิดกันแบบนั้นเนาะป้าจุ๊บเราไม่เข้าใจเลยเนี่ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้ฝรั่งเบื่อญาติพี่น้องผู้หญิงไทยมันเป็นแบบนี้แหละทุกคนยังไม่ทันไรเลยในกรณีของป้าจุ๊บเนี่ยยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรเลยแค่คุยกันวางแผนกันใจอย่างโน้นอย่างนี้พอเราแย้มแย้มเนาะให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ โทรศัพท์มาหานี่ มันไม่ทุกวันแต่ว่ามันก็บ่อยนะทุกคน ขอ ล่วงหน้าไว้เลยอ่ะ แล้วเราจะเอากำลังใจที่ไหนเนี่ยไปทำ เงินให้นะแล้วเราไม่ได้ คิดว่าจะมาทำเงินเผื่อเขาอ่ะ แม้แต่ตัวเราก็ยังไม่ได้เป็น ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วเราจะไปเผื่อเขาได้ยังไง ไม่ใช่ยืมน้อยๆนะทุกคน บาท2 บาทยังพอว่ายืมเป็นหลักแสนน่ะใครที่ไหนจะให้จะมีให้ เพื่อนก็หลักหมื่นญาติพี่น้องก็หลักแสนอย่างเงี้ย จะรู้ไหมเนี่ยว่า กว่าเขาจะมาเจอจุดนี้ได้ มันลำบากขนาดไหน บางคนน่ะเมียฝรั่งเนาะมาดามบางคนน่ะเท่าที่ป้าจุ๊บรู้มาน่ะ กว่าเขาจะสุขสบายได้น่ะเขาต้องทนทุกข์ขนาดไหนไม่ใช่ว่าอยู่ๆฝรั่งเอาเงินมาโยนให้โคมๆโอ้ แปลกคนเหมือนกันเนาะ มันมีคนในหมู่บ้านของป้าจุ๊บเนี่ย เอาจน ผัวย้ายข้าวของออกจากบ้านที่สร้างที่หมู่บ้านเลยนะทุกคน สร้างแล้วก็หอบข้าวหอบของ หนีออกมาเลยนะทุกคนไม่บอกเลยแหละ เมียต้องมาตามง้อเอาแล้วเขาฝรั่งอะยื่นคำขาดเลยนะจะเอาพี่น้องหรือว่าจะเอาผัว ไม่ใช่ว่าไม่มีลูกก็ฝรั่งนะมีนะมีลูกก็ฝรั่งนะ แต่สุดท้าย เขาก็เลือกฝรั่งนั่นแหละจ้ะเพราะว่าพี่น้องก็ไม่ได้ให้อะไรเขานะมีแต่ มาสูบเลือดสูบเนื้อก็จะพูดอย่างนี้คงจะไม่ผิดหรอกเพราะว่าไม่ทำอะไรกันน่ะ วันๆขอแบมือขออย่างเดียว ฝรั่งเห็นมันเห็นทุกวันทุกวันมันก็เบื่อนะทุกคนมันก็เอือมละอานะ เนี่ยป้าจุ๊บ มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ฟังเยอะแยะแหละจ้าแต่ว่า เกี่ยวกับฝรั่งเนี่ยที่ป้าจุ๊บเห็นทั้งรอบกาย ทั้งใกล้ตัวตัวเองเพื่อนตัวเอง แม้แต่กระทั่ง คนในหมู่บ้านของป้าจุ๊บที่อยู่กาฬสินธุ์น่ะก็มีสามีฝรั่งเยอะนะทุกคน มันไม่รู้มันเป็นธรรมเนียมไปหรือเปล่านะตอนเนี้ย ประมาณว่า มีผัวฝรั่งแล้วร่ำรวยกันน่ะ เดี๋ยวนี้ออกจากหมู่บ้านเนาะพอเป็นสาวหน่อย นมตั้งเต้าหน่อยเนาะพอจะแบบอันนี้หน่อยเนาะหรือว่า อันนี้ป้าจุ๊บไม่ได้ว่าคนทางบ้านป้าจุ๊บหรือว่าสาวอีสาน ทุกคนหรอกนะมันก็เป็นบางคนนะแต่ว่าตอนเนี้ย ผู้หญิงที่ เลิกลากับสามีใหม่ๆหรือว่า อะไรยังไงเนี่ย มุ่งหน้าสู่พัทยาภูเก็ต กรุงเทพเลยนะทุกคน ตั้งหน้าตั้งตาจะหาสามีฝรั่งกันอย่างเดียวเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ว่าป้าจุ๊บพูด แบบไม่รู้ข้อมูลนะป้าจุ๊บไปอยู่ที่บ้านเป็นปีๆน่ะไปอยู่ที่บ้านเกิดน่ะได้รู้ได้เห็นหมดแหละจ้าว่า แต่ละคนเป็นยังไงได้เงินมาเยอะๆแล้วเอาไปใช้จ่ายแบบไหนเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังนะทุกคนจนฝรั่งเอือมละอานะไม่ใช่มีแค่ครอบครัวเดียวนะ เป็นแทบจะทุกครอบครัวที่มีสามีฝรั่งนะในหมู่บ้านป้าจุ๊บอะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ หรือว่ามันได้เงินมาง่ายอันนี้ป้าจุ๊บก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะง่ายจริงหรือเปล่า นั่นเนี่ยอยากรู้ เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังใหม่เดี๋ยวป้าจุ๊บ ขอไปรีดผ้าให้เสร็จก่อนมันยังไม่เสร็จงานค่ะ เนี่ยอย่างในกรณีของป้าจุ๊บเนี่ย สกัดดาวรุ่งเนี่ยทำให้เรา คิดเยอะเลยเนี่ยจะไปดีไม่ไปดีเมืองนอก เนี่ย ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เริ่มต้นแค่วางแผนโทรมายืมเงินซะแล้ว 400-500ยังพอว่านะเป็นแสน ผวาเลยค่ะทุกคนคะผวาเลย <laughs> นอนสะดุ้ง โอ้ยเนาะเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่รับชมเข้ามาติดตามให้กำลังใจป้าจุ๊บตลอด มากดไลค์ มาฟังมา ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจดังปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะสวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายค่ะเนี่ยบ่ายโมง